สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้สาวน้ำยืนขออนุญาตนะคะพาพี่น้องมา เบิงพาหนะที่จะพาไปถ่ายคลิปทางการเกษตรมาให้พี่น้องเบิงนะคะ เนื่องจากว่ามือกล้องบอกว่าถ้าไปถ่ายคลิปเกษตรลุยตามสวนต่างๆ ถ้าเจ้าใส่รถเก๋งบ่คือมือกล้องอยากได้นะคะก็เลยจัดให้ค่ะ <laughs> มีรถมือกล้องนะคะ ขอบคุณนะคะวันนี้ขอบคุณน้องเพียวนะคะ
ครับผม ครับ
จาก
มาสด้า ทีทีกันทรลักษ์ครับ ครับผม
กันทรลักษ์นะคะจังหวัดศรีสะเกษบ่มานำกันอีกคนหนึ่งกัน
ใช่ครับ ครับ
น้องเป็นคนจังหวัด
จริงๆเป็นคนจันทบุรีครับ
ว่าอยู่
ครับผมแต่ว่า
เว้าอีสานน้ำเพิ่นจะเว้านำจ้าเทื่อค่ะ
<laughs> ครับ ได้แฟนที่นี่ครับก็เลยมาอยู่ที่นี่ครับ
อ๋อค่ะที่กันทรลักษ์ใช่ไหม
ใช่ครับผมครับ
ค่ะ แล้วก็ติดต่อกับพี่พชระ
พี่พัชระครับติดต่อเรื่องรถพี่พัชระก็ทักเข้ามาแล้วก็
ค่ะ รถ ค่ะ
ถามว่าตอนนี้มาทักมาในช่วงที่มันมีโปรโมชั่นพิเศษพอดีครับ
อ๋อค่ะ
ก็เลยได้รับรถในราคาในเรท 20%แล้วก็ใช้เงินน้อยด้วยครับ
ค่ะ ค่ะคือเว้าจริงๆนะพี่น้อง สาวน้ำยืนที่แรกบ่ฮู้ดอกบ่ฮู้เพิ่นอยากได้รถมาใช้ในงานไปถ่ายคลิปทางการเกษตรน่ะเนาะ
ครับผม ครับ
กะพอดีมื้อนี้เป็นวันคล้ายวันเกิด <laughs> เพิ่นเซอร์ไพรส์เจ้าของ
<laughs> ครับ ครั
<laughs> เพิ่นเซอร์ไพรส์สาวน้ำยืนแต่ว่าเป็นชื่อเพิ่น
บ ครับ
นะคือรถมือกล้องนะคะบ่แม่นรถสาวน้ำยืนเด้อ
ครับ
รถมือกล้องมื้อนี้จัดให้เป็น มาสด้า
เป็น Mazda B
รุ่ นอะไรนะคะค่ะ
เป็น BT 50ครับผมเป็นตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยสีเทา
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
concrete grey ครับผมเครื่อง
ค่ะ
1.9 ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปครับ
ค่ะ
6 speed เกียร์ออโต้ครับผม
ค่ะ
ทำไมเครื่องมันเล็กลงเครื่องเขาทำเครื่อง 1.9 ให้เล็กลงให้ประหยัดน้ำมันครับ
อืม
แต่ว่าแรงม้ากับแรงบิดยังเท่าเดิม
ค่ะ
หมายถึงว่าเรายังแรงเท่าเดิมแต่เราประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมประหยัดน้ำมันกว่าตัวเดิมครับผม
ค่ะ
มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ครับ เป็นโปรเจคเตอร์
จ้ะ
LED ครับผมตัวนี้ครับ
จ้ะ จ้ะ
ส่องสว่างไกล 150ถึง200 เมตรครับ
จ้ะ
แล้วก็กุญแจเดี๋ยวให้พี่นิดหน่อยดูกุญแจครับ
ค่ะ
ก็กุญแจจะมา 2 ดอกเป็น smart keyless ทั้ง 2 ดอกเลย
อืมค่ะค่ะ
ครับ เป็น smart keyless ก็หมายถึงว่าเราไม่ต้องกดรีโมทก็ได้ เรากดที่ปุ่มได้เลยครับผมกดปุ่มตรงนี้ได้เลย
อืมค่ะ กดปุ่มตรงนี้ได้เลยอ๋อจ้ะเปิดแล้ว
ใช่ครับมันก็จะ
ใช่ไหมคะอ่า
ใช่ครับ ปึ๊บปึ๊บสองทีเปิดแล้วใช่ครับ <laughs> ประมาณนี้
อ๋อเปิดแล้วโอเค นะคะจ้ะ
โอเคครับ
ค่ะมีเปิดแล้วเปิดง่ายๆ
ครับ
ส่วนไหนอีก
ภายในครับเดี๋ยวลองมาดูภายใน
มาดูภายในหน่อยค่ะไหนๆน้องเรามาส่งแล้วพี่น้องคะก็ถือโอกาสเนาะ
<laughs> ครับ
ถือโอกาส ชมไปนำสาวน้ำยืนว่าท่านเคยเห็นรถ
ครับ
คือซื้อรถอะไม่ได้ไปดูรถ
<laughs> ใช่ครับ
ค่ะเป็นคนเดียวมั้ง
ซื้อรถ เราเจอกันครั้งเดียวคือเซ็นสัญญาใช่ครับนอกนั้นก็คือเราคุยกันทางโทรทางออนไลน์หมดเลยครับทางโทรศัพท์
เซ็นสัญญาใช่ ค่ะ ค่ะ เราบ่ได้ซื้อเงินสดเด้อพี่น้องซื้อเงินผ่อนค่ะเพราะว่าบ่ได้มีเงินหลายปานนั้นนะคะก็สิให้พี่น้องซอยผ่อนนี่ล่ะ
<laughs>
<laughs> พี่น้องซอยผ่อนจังไดว่าซั่นซื้อค่ามาหลายๆค่ะเดี๋ยวเอามาขนค่าให้
นี่ก็เป็น 4ประตูครับ
อ้าวอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะด้านในเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้าครับพวงมาลัยครับผม
จ้า
พวงมาลัยก็จะเป็นด้านซ้ายมือจะเป็นมัลติมีเดีย multifunction รับสายวางสายโทรเข้าโทรออกเปลี่ยนเพลงลดเสียงเพิ่มเสียง
จ้ะ
ทำงานที่พวงมาลัยได้หมดเลยครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็น cruise control ครับ
ค่ะ
cruise control ก็คือล็อกความเร็วอัตโนมัติเวลาเราขับทางไกลๆเราไม่อยากจะเหยียบอยากจะพักเท้าไงครับเราก็ล็อกความเร็วอัตโนมัติได้เลย
ค่ะ
ครับประมาณนี้ลดความเหนื่อยล้าจากการขับขี่แล้วก็เพลิดเพลินสนุกสนานกับการขับขี่มากขึ้นครับผม
ค่ะ ค่ะ
มาพร้อมกับเกียร์ออโต้6 speed ครับ แล้วก็มีหน้าจอครับผมบอก ถอยหลัง ดูมีเดียดูฟังเพลงดูหนังครับผม ประมาณนี้ พร้อมกับช่องเก็บของ2ช่องครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังครับผม
ด้านหลัง
ด้านหลังก็มาพร้อมกับแอร์แยกเปิดปิดได้ครับ
อ๋อมีแอร์ด้านหลังด้วย
มีแอร์ด้านหลังใช่ครับ
โอ้สบายเลย
แล้วก็มี
จ้ะ
ที่ชาร์จไฟครับ
ค่ะ
สำหรับผู้โดยสารด้านหลังเวลาแบตหมดอะไรเงี้ยเราเสียบ USB ชาร์จได้เลย
ไม่ต้องไปแย่งกันด้านหน้าเออ
ไม่ต้องไปชาร์จด้านหน้าไม่ต้องอะไรใช่ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดค่ะ
ทำให้เราแบบเหมือนพี่นิดหน่อยเนาะมันต้องมีการติดต่ออะไรเงี้ยตลอดเวลาทำให้เราไม่พลาดการติดต่อ
จ้า จ้า จ้า
เรามีแบตอะไรเงี้ยตลอดเวลาครับ
ค่ะสุดยอดนะคะ
ก็
จ้า
คันนี้ใส่กระบะ liner เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ครับเพราะว่ามันเป็นรถลุยเราต้องติดให้เรียบร้อยกันสีกันอะไรให้เรียบร้อยครับ
อื
ด้านหลังก็จะเป็นกล้องหลังครับที่มากับตัวรถมาพร้อมมาติดตั้งพร้อมที่โรงงานมาเลยครับผม
ม ค่ะ
สีนี้กำลังเป็นที่นิยมมากครับ
ส
สีตัวนี้เลยเป็นสีเทาคอนกรีต
ี สี
grey ครับ
ค่ะงามแห้งพี่น้องค่ะย่องย่องของเจ้าของไปก่อน สวยถูกใจขนาดว่าได้ไปเบิ่งได้นี่เนาะ สวยสวยพี่น้องผู้ใดจะใส่งานแบบนี้เนี่ยเหมาะอีหลีเด้สาวน้ำเย็นอยากแนะนำอยู่นี่นี่นี่แนะนำบ่ทันได้ค่าโฆษณาน้ำเพิ่นดอก
ปึ๊บ
แต่วันแนะนำไว้ก่อนนะคะนี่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 
ครับ
ใช้บริการกับน้องเพียวก็ได้นะคะน้องบริการดีดีพี่น้องคะประทับใจมาก
ครับ
ค่ะมีเงินสิซื้ออีกจะขั้นอยู่
ครับ
จ้า
แล้วก็กระจกมองข้างมาพร้อมกับ
จ้า
ตัวแจ้งเตือนการเปลี่ยนเลนด้วยครับ
ค่ะ จ้า
ตรงนี้ครับเวลาที่เราจะเปลี่ยนเลนแล้วมีรถมาเป็นจังหวะที่เรามองไม่เห็นเขาก็จะมีไฟแจ้งเตือนตรงนี้
อ๋อจ้าจ้า
ครับ ทำให้เรามันก็ปลอดภัยเรามากขึ้นครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะตอน เราจะเลี้ยวนะ
จ้า
มีมอเตอร์ไซค์
ครับ ใช่ครับเป็นมอไซค์มาในจุดอับสายตา
มีมอเตอร์ไซค์แทรกมาน่ะ
เขาจะแจ้งเรา
ครับผมเขาจะแจ้งเราครับ
อันตรายมาก
อ๋อสุดยอด
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวเปิด
ถือว่าเป็น รุ่นที่มาในเวลาที่ใช่ด้วยนี่
ครับเป็นรถ
<laughs> ค่ะ
ครอบครัวด้วยเขาแล้วก็เป็นรถใช้งานด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
เราไปกันสี่ห้าคนก็ไปได้แล้วก็ยังขนของได้ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับผม
ที่สำคัญก็คือครอบครัวนั่นแหละ
ค่ะ
เพราะว่าลูกสาวน่ะ
<laughs> ครับ
ขี้ร้อนเวลานั่ง
เอ
<laughs>
อเนาะ
ขี้ร้อนแล้วเราก็เลยมองหารถที่มีสี่ประตูที่มีแอร์หลังแล้ว
ปกติ
ครับ
ค่ะ
ไอ้ BT-50 มันเข้ามาพอดี
ครับ
ค่ะ
และแอร์หลังก็ เป็นแอร์หลังก็จริงแต่ว่าเราสามารถ ปรับได้ด้วยครับปรับความแรงของแอร์ปรับอะไรจากด้านหลังได้เลย
ค่ะ อ๋อปรับ
ใช่ครับ
ข้างหลังได้น้ำอีกพี่น้องโอสุดยอดนะคะดีผู้ใดอยากให้ลดลงกับปรับเอา
ปรับได้เลยครับผม
จริงๆ
อืม
ครับ
ตั้งใจว่าจะเอาตั้งแต่ มันเปิดตัวตอนแรกแล้ว
บ่มีเงินน่ะนะค่ะตอนนั้นนะนะ
ครับ แล้ว ทักเข้ามาในจังหวะที่มันมีแคมเปญพิเศษพอดีครับ
เออ ค่ะ
ก็ต้องครอบครัว BT-50
ไปเป็นครอบครัวมาสด้า
<laughs> ก็เดี๋ยววันนี้ถือโอกาสก็มอบ
เนาะ ขอบคุณมาก
กุญแจให้พี่นิดหน่อยผ่านสื่อเลยแล้วกันครับผม
จ้า จ้าขอบคุณ
ตรงนี้นะ
โอเคครับ
มากค่ะไหนไปถ่ายหน้า
ตรงนี้
เดี๋ยวด้านหน้า
รถเหรอ ร้อนนะ เอาตรงนี้ว่ะเอาพี่แรกนี่เลยเนาะถ้า
ครับ
ครับ
งั้นนี่ก็
โอเคเอาใหม่เลยครับ
น้องมอบแล้วนะคะเนี่ยแต่ว่าขอ
มอบเรียบร้อยครับ
มาถืออีกวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดค่ะกะ
ครับ
อยากจะนำรถคันนี้มาสู่ครอบครัวแต่ไม่ใช้ชื่อตัวเองนะคะใช้ชื่อคุณสามี
<laughs>
คืออยากเป็นผู้ให้
ครับ
ไม่จ่ายค่างวดใช่ไหม
อยาก แต่ก่อนมีแต่เป็นผู้รับนะวันนี้ขอเป็นผู้ให้ให้รถคันนี้กับคุณสามีนะคะ
ครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวมอบกุญแจเลยครับ
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะจ้ะขอบคุณมากค่ะ พี่น้องอย่าลืมนะคะผู้ที่สนใจอยากได้ มาสด้าเนาะ
ครับผม
บ่ว่าจะเป็นรุ่นใดนะคะ
ครับ
โทรหาน้องเพียว
ครับ
ขอเบอร์โทรหน่อยค่ะขอเบอร์โทรหน่อย
เบอร์โทร061ครับ7298833ครับเซลเพียวครับผมติดต่อได้ตลอด24ชั่วโมงเลยครับ
จ้ะ โอ้
24 ชั่วโมงเลยครับ
จ้ะขอบคุณมากน้องเพียวขอบคุณค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะขอบคุณหลายๆค่ะกะแนะนำไว้นะคะพี่น้องเพราะว่าสาวน้ำยืนกะตัดสินใจเพราะว่าหนึ่งนะคะนอกจากรถที่ใช้งานตรงความต้องการของเฮาเนาะเพื่อมีพี่น้อง
โอเคครับ
เกษตรกรหรือว่าผู้ใดก็แล้วแต่เป็นรถครอบครัวนะคะพี่น้องได้ยินว่าเวลาขับเขาจะนิ่มเหมือนรถเก๋งเลย
ใช่ครับ
ได้ยินประมาณนั้นถึงจะเป็นรถลุยแต่ว่า ภายในเขาค่อนข้างที่จะนิ่มเป็นปิกอัพที่นิ่ม
ใช่ครับผม
ค่ะพี่น้องก็ลองไปทดสอบขับขี่เบิ่งก่อนก็ได้
ได้ครับแล้ว
ค่ะแต่สาวน้ำยืนบ่ได้ทดสอบ
ถ้าเกิดว่าอยากไม่สะดวกไปอย่างเงี้ยครับเราก็นำรถมาให้
ค่ะค่ะ อ๋อยินดีใช่ไหมทดลองได้
ทดลองได้ใช่ครับ ใช่ครับผม
ค่ะอย่าซื้อแบบสาวน้ำยืนเด้สาวน้ำยืนนี่บ่เบิ่งฮอดรถ <laughs> คือมั่นใจ แต่อยากทดลองกะมั่นใจกับน้องเพียวเนาะกะแนะนำไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อลองไปขับเบิ่งหรือให้น้องเอามาให้ขับเบิ่งจั่งซี้
<laughs> ครับ ครับ
จั่งตัดสินใจซื้อบ่แม่นต้องเชื่อสาวน้ำยืนนะนี่คือแนะนำด้วยใจว่าพิจารณาแล้วว่าเออน่าจะเหมาะกับเราอาจจะบ่เหมาะกับพี่น้องก็ได้หรืออาจจะเหมาะกับอีกหลายคนที่คล้ายๆกันก็แนะนำไว้นะคะ ขอบคุณหลายๆมื้อนี้เนาะเป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดที่ต้องมีภาระต่อ
ครับผม <laughs> ครับ <laughs> ครับ
ที่ต้องมีภาระต่อแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะถือว่า
ครับ
เราได้ลงมือแล้วนะคะด้านการเกษตรด้านคลิปการเกษตรสาวน้ำยืนก็จะเอารถคันนี้ ไปใส่ถ่ายคลิปนะคะตามพี่น้องเกษตรกรต่างๆเนาะแล้วก็ถือว่าแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรได้รู้จักรถรุ่นนี้นำละกันเนาะหรือรุ่นอื่นๆ
ครับ
ที่อยากได้ฝากน้องเพียว
<laughs> ครับ
สาขา
กันทรลักษ์ครับ
กันทรลักษ์นะคะจังหวัดศรีสะเกษเนาะ
ครับผม จังหวัดศรีสะเกษ
กะฝากไว้จริงๆก็ทุกสาขาได้หมด
ครับ
มาสด้าได้หมดแต่ถ้าจะใส่บริการพิเศษเนี่ยน้องเพียวน้องเพียว
ครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องเพียวค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่ติดตามมื้อนี้ถือโอกาสนะคะอวยพรวันคล้ายวันเกิดเจ้าของค่ะแล้วก็ส่งถึงพี่น้องนำให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงฮักแพงเบิ่งแยงกันไปคือเก่าฮักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ